เอาเห็ดมาไว้แล้ว เข้าไปใหม่ได้บาทนี่พี่น้อง ไปไปลุ้นนำกันเบิ่ง ไปลุ้นต่อ อีกพี่น้อง เบิ่งหนทางติละพี่น้อง มาให้ยายษรถือเสียมเสียจังไดเนาะพี่น้องโอ้ย ไป ท่านเห็นเห็ดดอก นั่น เขามากับมันเด้อล่ะพี่น้อง
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังอ่ะ
อุ้ยยังล่ะ อ๋อลอง
เลยนะตอนไหน
จะนี่เลยเฮ็ดแดงนี่แหละสิย่างมาเอาเนี่ย
อ๋อนี่นะนี่นี่ตัวบักใหญ่ดอกบักใหญ่นั่น ละโงกละงากบ่
จัก เอ้ยสิมาเอาเห็ดแดง
เด้สองดอกตัวสอน
โอ้ยเถ่าขึ้นรถมาได้
สองดอกนั่น
ขึ้นรถมาได้
นี่มันเฮ็ดเนี่ย เฮ็ดละงาคุย ว่าเฮ็ดกูเอานี่เด่น เฮ็ดคือตะโลยบ่สอน
แม่นละวะ อีก็ได้ถิ่มไว้ในรถเมื่อกี้
นี่
หึเอาใส่ใส่กับตาไปโลด
ใส่ไว้
มันเห็ดอีหยังพี่น้อง โอ้เห็ดตัวสีแอลมันเก็บบางหนึ่งแหละ เออ ใช่
นี่
อุ้ย
สองดอกเอง
พี่น้องเบิ่ง
เฮ็ดผึ่งเลือด
อุ้ยหมาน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 
สองดอก นี่มองมองมองไปเกลียหน่อยนี่
อยู่แป้นแป้นเอง
อืมแต่มันออกจังสีเองเห็ดเป็นแป้นมาหาว่าตกไปหาดอกบังหก
ฮะเฮ็ดเลือด
แม่นบ่
เบิ่งปวกปวกหัวสันนะขวกขวกขวกอยู่พี่น้อง
โอ้ยดอกบักกี้มาบ่
ว่า
เอ้ยพี่น้องไผ
นี่
อู้ยงามจนว่า อู้ย เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย สองดอกบักใหญ่หนึ่งจุ่มทอ มือทอขาฝุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้ยอุ้ยมึงได้อันนี้อีกคือตัวนี้
ต้นนี้ได้เดินแล้ว
บ่
ต้นนี้ได้
อืม ปาดออกแน่เสือเพื่อนนั่น อีกก้อนมันติดกันแอดแปดอยู่แม่สูนี่เนี่ยมาดงทั้งนี้ดงเห็ดละงูก เก็บมาเห็ดดินนี่แหละมันเขาได้เห็ดละงูก เก็บใส่ถุงยางเลยพี่น้อง โอ้หัวขากหัวขากดูเด้อ อุ้ยหน่อยๆแน่ๆนี่ก็ได้เองอู้ เบิ่งเห็ดอันนี้พี่น้องกำลังออกตัวดวงอีหยังยางดบดบดบพี่น้อง เห็ดหยังคะนะโอ้ยเห็ดกินบ่ได้อีกแล้วขึ้นเป็นตุ่มๆเต็มอยู่พี่น้อง เห็ดหยังคิง ล้างแหล่ล้างแหล่เขาปลาบ่
อืม อืม เก็บเห็ดเพิง
ตะไคร้ อืมเห็นบ่เต็มกระตาแล้วพี่น้อง ยายสอนบ่ทันได้เต็มอยู่ พี่น้อง เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดเบื่อบ่ เฮ็ดบวกหน่อย เฮ็ดหยังดอกใหญ่แท้พี่น้อง เห็ดอะไร โอ้ย อุ้ย อ๋อ ดอกบะใหญ่เลยพี่น้องจ๋า โอ้ย เห็ดดิน
งามในนี่เฮ็ด
เออ
อยากไป เอ็ม ซี เอ
นี่บ่ที่เขาว่า
ก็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 
ฮะ
แม่นบ่
เออ
เออนั่นแหละ
เฮ็ด
หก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  เฮ็ดอีหยังพี่น้องอุ้ย เก็บอยู่ได้เห็ดเบื่อ
สูงแห้งอันนี้
โอ้ย มารวมตัวกันล่ะพี่น้อง
สูงสุดได้สุดเลย
ยางมาเป็นสมงสองสมงหรือท่านเห็นเห็ดพ่อดอกอยู่ โอ้ย
ไอ้เห็นแล้ว โอ้นี่บ่
ใส่ได้
นี่บ่ได้งงที่ก็ไม่เจอ
อืม
หายายก้อนได้ ได้
นี่ยังไงเฮ็ดระเบิดหรือเปล่า
นี่ได้ได้วันนั้นนี่ทายเพิ่นทายรูปนี่แหละทายรูปนี่ในโพ่นเป็นแฟนสิแหละ
ให้บักทางไง ให้บักนี่ลุกขึ้นเบิ้ง
เพิ่นก็ย่างไปพุ่น
แล้วไผสิแนมหู
เอาลูกคุณให้หยัง
มันเหลื่อม
ระเบิด
ปลาเห็นยังนี่
เขาเลย
ฮะสว่าเบิ่งกระตา
เฮ็ดขี้ก็เลย
โอ้ก็คือใต้ใต้พี่น้อง
มันเหลื่อมเขาตาเลย
นี่นะนี่ไผสิแนมหูนี่ว่าเฮ็ด
โอ้ย
อยู่
ไปอย่าง
อีหยัง
เป็นแป้นนั่นที
มาที่ถือไปใส่นี่
อยู่เป็นแป้นนี่นี่นี่ข้างยาง
เห็ดผสม
จักใบไม้จัก
สีเลย
ของบักกิ้งมานี่
เฮ็ด เข้ากัน <laughs> บ่เหลือเลย
มันเลือดมันบ่
เบิ่งเลือด
ที่ไปแกล้งกับดำๆนั่น
บักกิ้งก็ได้สองดอก
อืมบ่ดำเด้
โอ้ยไง
แสบมันหยัง
มันออกแดงเห็ดนี่ตาไปตรงนี้ เราแดง
เมืองสินัง
ทานเช้าเลยเนาะปุ๋ยเนาะ
มานั่งกันนั่ง
อืม
ไอ้
ทานเช้า
บ่าวเกียรติมันมาไปล่ะเออนะปะแซงกี่ตู
แม่เขาจะไปยังไง
นะเบิดเปียแขลแขลในหานี่เปียเลย
เขามาแต่ทั้งผุ่น
เออเฮ็ดละโงกนะไปนะไปนี่เฮ็ดเฮ็ด
แม่งไอ้ยังแฮนกินบ่นี่
อืม
เปียกระจ้าโบนะไปเปียกูเต็นเฮาแอนะไป
เขาเอาเขาเอามีแต่เฮ็ดมีราคา
เฮ็ดละโงกเฮ็ดอีหยังนั่นคือเจ้าได้นั่นเต็มอยู่
นางพักก่อนพี่น้อง
จักคดได้บ่มีราคา
เฮ้ยยังคุณยายเอามาอย่างนี่
เฮ็ดหยังบ่รู้แหละก็ว่าให้เก็บมาเนาะก็เก็บมาตัว
คอยเด้เขาเอาผัดถิ่ม
บ่
คือกันน่ะเขาเอาผัดถิ่ม เขาเก็บขึ้นไปปูนวันที่กูไปกับอีล่มพุ่น
บ่
สองโคงอีกจังสิหอดพุ่น
เออมึงสิทนยางบ่บ่ตี
ไปมาโค้งฉัน วันพุ่นตีพี่
กิ้งนี่ปลาหยังนี่
วันลูกระเบิดตี
ฮะ
นี่แหละปลาหยัง
มันไกลแห้งมัน
นี่บ่
ป่าลงก่อน
ลูกระเบิดสองลูกพุ่น มุยน้ำมันยางเก่งแห้ง
นี่เขามาหาปลาหยัง
น้ำตกอลงกรณ์ค่ะ
บ่ มาจากบ้านเฮาจากกิโล
ค่ะ
ใครเฮ็ดอีหยังนี่เอามามาได้นี่
มาจากว่าเจ็ดสิบโลนะคะ
ไปกลับลอยกว่า
ไปกลับร้อยสี่สิบ
โอ้ตายเลยคอย
กูที่เก็บนี่ใครเฮ็ด
ยายสอนเดินทั้งสามกิโลแล้วยังไม่ได้เห็ดเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดขี้กะโล กูเห็นมึงเอากูก็เลยเอาใส่ไอ้สอนนะ
โอ้ยเมื่อยแท้นอ
เสร็จแล้วเราจะไปเอ่อจะไปช่องจอมนะคะ เราจะเอาเห็ดไปขายให้เขมรแล้วเราก็จะซื้อเสื้อผ้าเขมรมาใส่
<laughs> เขาทาคักเนาะความคิดนี่เนาะ
บ่าวถ่ายบ้านกับเมียบ่หูเว้าเก็บเห็ดแต่มันมันยายดีนี่เห็ดแดงเห็ดกินจังสันเห็ดจังสี่เห็ด
อืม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 
แต่มันบ่หูเว้านะ
ไปฮะโคขนาดมันนะ
อืม
ไป
เบิ่งพี่น้องยายสอนก็ดังนางผาขาไปอีกแล้ว
นี่ทางออก นี่บอก
ไปทางใด
ทางออกขึ้นทางหินยางลงไป
หาลงไปกันลงไปผีตีไปทางตะเวน
หาลงไปกับโค้งไว้พี่ตี
ไปทางเก่าอีกที
ผีตี
อย่าสิไปโค้งไปขึ้นนั่น
นี่ไปทางนี้นี่มันบ่มีอ่ะนี่
โค้งไปอันใกล้ไหน
นี่ก็ทางแล่น
นี่นี่ไปทางตะเวนนี่
นี่ก็ทางออกไปนี่ ออกไปนี่ก็ทาง
โอ้ยทาง
สบายมือกล่องอันนี้จังได้มือกล่องยางทายในทางหลังก็สิยางท่านเขาจะได้เนาะพี่น้อง
นั่นก็บ่ลุกจัง
ไปบอกไม้พี่น้อง หมอนี่ยางจันว่าสามสี่กิโลยายสอนมาท่านเห็นเห็ดพ่อดอกอยู่พี่น้องเอ้ย
มันหยังกับขาวว่าพูน
เอาขาทางใดถึงสีน้ำกุ่น
พูนพูนพูนไปทางพูน
ไปทางไหนก็ไปทางนี้เนาะสิตั้มกันไปทางไหนเนาะพี่น้องอุ้ย
โอ้ยไปต้อง
เฮ้ย
น้ำมึงเฮ็ดว่าหยังนอกขาวแค่เหลื่อมตาเหลื่อม
ตาไล่แล้ว
อืมตาลายแล้วพี่น้อง
นี่นี่นี่จังแมนเห็ดนี่จังแมนเห็ดมามามา
ไป
นี่ นี่ นี่นี่เห็ดหยังนี่พี่น้อง สองดอกนั่นนั่นสามดอกพี่น้อง เร็วเร็วเร็ว
อืม
นี่ นี่นี่โอ้ก็ พี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อย
เขาหา
มามาพี่น้องนี่นี่นี่ นั่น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกงามกินมา ดอกนั้นเอาพอ เนี่ยต้องหามันนี่เล่มๆยังสิได้แน่น้องว่าบ่ ไม่เห็นแต่เห็ดทั้งนี้มันยังแนมเห็นเห็ดเลยพี่น้อง อืม
เห็นไปเรื่อยๆเท่านี้
เออเห็นไปเรื่อยๆก็ได้แน่อยู่ โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้อง จะมาห้อยเขายางเลยนี่ หอดหนทางเหรอ เมืองพี่น้อง เมืองคนขึ้นคนลง เฮ้ย หากิโลเด้อพี่น้องจะสอนสิยางหอดรถบ่นี่ พี่บ่าหนทางมีบ่ยาง เป็นบ่าเนาะ
นี่เด้นี่เด้ นี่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 
อีหยังนี่นี่นี่
ตกไปนี่นี่แหละจังที่นี่แหละนี่มาที่มันหินมันกระแทงเอานะสอนนี่นี่ร่องนี่สิดูนี่
โอ้
เห็นรถเขาแล้วลุยลุยลุยถอยถอยถอย
พี่น้อง เมื่อนี้มันมีมอไซค์ส่งยายสอนเฮ็ดจังไดยายสอนสิยางหอดโลดพี่น้องจ้า ตายแล้ว
โอ้ยหมุนหมด
นั่น ดอกงามๆให้จะได้ให้มันมุน
เกาะ เกาะ
โอ้ย ย่างอีกกิโลหนึ่งแล้ว นี่เห็ดผึ่งหวานหมาแม่งดอก
อืม
เก็บเอา
หาหมูมันติล่ะ
หันได้เห็ดขาดอกหนึ่งนะเห็นบ่นะ
อืม
เก็บเอาแน่ เมืองพี่น้องหกเจ็ดมายายสอนกระดุดมาในขาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ต้องดูดเลย
อีกห้ากิโลจักสิหอดรถพี่น้อง
นั่นหมูนตุยแล้วเลย
เมืองพี่น้อง หกบ่
มูนบัน
เออ
ว่าเอ้ยเสียดายจะมาหอมห่วยห่วย
เมื่อย
บัดไปละว่า
<laughs> หุ่นยายก้อน <laughs> โอ้ย
เขานะ โอ้ยเห็นดอกพี่น้อง
<laughs> เมืองที่ล่ะพี่น้องมันหกหรือบ่หก เอาอย่างหน่อยกับแปดโต้แล้วว่าเรื่องไม่กินนู่นเด้อพี่น้อง
คันว่าคุดคือแต่กี้ก็แม่เต่านั่นสิเชื่อ
เบิ่งมันหกโพดดิ นี่พ่อแต่ใครเฮ็ดอีหยังเนาะเออสามันถิ่มปะ
มันน้องแว่งนั่น
สอนข่อยมาหาเห็ด
อืมเอาพุ่นแล้วมาลำแล้วเด้อ ลองไป
จังได้
<laughs>
ไปเปลี่ยนเป็นดาเอ้ยกาวหอน
หมู
โอ้ยตาย ตายของเพลงเลยเช่น
เฮ็ดอีหยังยายซ้อนสิหลอดได้บ่ล่ะนั่น
โอ้ยนี่ดอก
อู้ เออพ่อน้อง พี่น้องเมื่อยแห้งหลายจะดอกพ่อน้องก็เด้อ มีแต่เฮ็ดเบื่อเออ ดูพี่น้อง รกไหมคะ
ตรงนี้คือสัญญาณไลน์ใช่ปะ
โอ้ยเขาฝังลูกระเบิดไว้ละมั้ง
สัญญาณขึ้นสามขีดเลย
บ่ อุ้ย ลูกระเบิดหลาย
ว่าเฮ็ดอิหยังวะนี่วะ
เฮ็ดหยังเขาจิตมาได้บ่
สีห้อยก็
นี่เฮ็ดเมื่อเขาเก็บอยู่พุ่นในอุทยานนี่
เออ
แม่นบ่
เออ
เออว่าตาเก็บนี่
นี่ นี่แนม
นี่นะ
แต่มันเผา
นี่
นี่นะ
เออนี่
โอ้ก็ก็ก็พี่น้องเอาก็เอ้ย อืมสายกองคอย
เก็บเฮ็ดทานขาวเขาว่า ห้อยก็เก็บสิ่งเต็มเลย
นี่ นี่
เอา
นี่แหละเฮ็ดผักกาดเก็บอันนี้นี่
วัดป่า
วัดป่านี่ โอเค เลือกเอาก็ได้ตัว
โอ้ยมันหลังง่ายคือหยังคือสิก็เอาก็คือหักคือก็มัน
กินยังสิวะ
อืม
ผมๆนี่หรอก
กินบ่ขมดอกโอ้ย
เอออีหลีอีก
ไปเก็บมาเองว่า นี่เอามาลาบที่ไปแซ่บ เนาะสอน
อืม แกงแสบตัว
อืมก็สอนนี่ บ่
อืมเฮ็ด
อีไอไออันนี้แหมอีโกลูกอีก้อยมุ้ยก้อยม่วนนี่
ก่อนยัง
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยายกรเอ้ย โบกมือไปหน่อย <laughs> ไปแล้วเด้อเมื่อยแห้งพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายรักและคิดถึงทุกคนนะคะ
จุ๊บจุ๊บ
ป่าอะไรจ้าคุณยายกร
ป่าลงกร
อรงกรมาจากบ้านเราสองร้อยกิโลไปกลับ
ใช่แล้ว
นั่งรถจนเมื่อยพี่น้อง
นักโรถจนวิน
อืม